คุณเคยสงสัยไหมว่า คนกรุ๊ปเลือด A กับคนกรุ๊ป O กินอาหารเหมือนกัน แต่ทำไมบางคนแข็งแรง บางคนกลับป่วยง่าย หรือคุณเคยได้ยินว่ากรุ๊ปเลือดบางกรุ๊ปเสี่ยงมะเร็งมากกว่า จริงไหม วันนี้เราจะมาหาคำตอบไปพร้อมกัน ว่าเลือดกรุ๊ปต่างกันมีผลต่อสุขภาพจริงหรือไม่ ก่อนอื่นต้องเข้าใจก่อนว่ากรุ๊ปเลือดที่เรารู้จักกันทั่วไป คือ A B AB และ O มาจากสารบนผิวเซลล์เม็ดเลือดแดงที่เรียกว่าแอนติเจน ซึ่งมันจะกำหนดว่าร่างกายเราจะมีภูมิคุ้มกันตอบสนองกับสิ่งแปลกปลอมยังไง แต่คำถามคือมันเกี่ยวอะไรกับสุขภาพ นักวิจัยบางกลุ่มเชื่อว่ากรุ๊ปเลือดอาจมีความเกี่ยวข้องกับโรคบางอย่าง เช่น คนที่มีกรุ๊ปเลือด O อาจเสี่ยงน้อยกว่าต่อโรคหัวใจ ในขณะที่กรุ๊ป AB อาจมีความเสี่ยงสูงขึ้นในการเกิดภาวะหลอดเลือดสมอง ย้อนกลับไปช่วงปี 2001 มีหนังสือเล่มหนึ่งชื่อว่า Eat Right for Your Type เขียนโดยดร.พีเตอร์ ดีอาดาโม เขาเสนอแนวคิดว่า คนแต่ละกรุ๊ปเลือดควรกินอาหารไม่เหมือนกัน เช่น กรุ๊ป O ควรกินโปรตีนสูง งดข้าวสาลี กรุ๊ป A ควรกินพืชเป็นหลัก กรุ๊ป B ยืดหยุ่นได้หลากหลาย ฟังดูน่าสนใจใช่ไหมครับ แต่นักโภชนาการหลายคนก็ออกมาค้านว่า ไม่มีหลักฐานทางวิทยาศาสตร์ที่ชัดเจนว่ากรุ๊ปเลือดสัมพันธ์กับการย่อยอาหารแบบเฉพาะเจาะจง การที่บางคนลดน้ำหนักได้ เพราะกินแบบตามกรุ๊ปเลือด อาจเป็นเพราะเขาเลือกกินของดีขึ้น ลดอาหารแปรรูป ไม่ใช่เพราะเลือด อย่างไรก็ตาม มีบางการศึกษาที่น่าสนใจ เช่น งานวิจัยในวารสาร Arteriosclerosis Thrombosis and Vascular Biology พบว่าคนที่มีกรุ๊ปเลือด A B และ AB มีแนวโน้มจะเป็นโรคหัวใจมากกว่าคนที่มีกรุ๊ป O อยู่เล็กน้อย นั่นอาจเพราะกรุ๊ปเลือดอื่น ๆ มีระดับของโปรตีนชนิดหนึ่งที่เกี่ยวกับการแข็งตัวของเลือดสูงกว่าทำให้เลือดข้นและเสี่ยงหลอดเลือดอุดตัน ในด้านโรคมะเร็ง มีการพบว่าคนกรุ๊ป A อาจมีความเสี่ยงต่อการเป็นมะเร็งกระเพาะอาหารมากกว่าคนกรุ๊ป O เนื่องจากมีแนวโน้มจะติดเชื้อแบคทีเรีย H. pylori ได้ง่ายกว่า แต่ก็ยังเป็นแค่แนวโน้มไม่ใช่กฎตายตัว แปลว่าไม่ว่าคุณจะกรุ๊ปเลือดอะไร ก็ยังมีปัจจัยอื่น ๆ ที่ส่งผลต่อสุขภาพมากกว่า เช่น การกิน การนอน ความเครียด การออกกำลังกาย อย่าเพิ่งโทษกรุ๊ปเลือดถ้าคุณป่วยง่ายหรืออ้วนขึ้น เพราะจริง ๆ แล้วมันอาจเป็นนิสัยคุณเองมากกว่า แล้วเรื่องบุคลิกกับกรุ๊ปเลือดล่ะ ที่ชอบพูดกันว่า A เจ้าระเบียบ B อารมณ์ขึ้นขึ้นลงลง O ใจดี หรือ AB 2 บุคลิก เชื่อไหมว่าเรื่องนี้มีต้นกำเนิดจากญี่ปุ่น แต่ในวงการวิทยาศาสตร์ไม่มีการรับรองว่ากรุ๊ปเลือดส่งผลต่อบุคลิกโดยตรง ถึงจะสนุกดีเวลาเล่น แต่ก็ไม่ควรเอามาตัดสินนิสัยกันจริงจังนะ แล้วเรื่องบุคลิกกับกรุ๊ปเลือดล่ะ ที่ชอบพูดกันว่า A เจ้าระเบียบ B อารมณ์ขึ้นขึ้นลงลง O ใจดี หรือ AB สองบุคลิก เชื่อไหมว่าเรื่องนี้มีต้นกำเนิดจากญี่ปุ่น แต่ในวงการวิทยาศาสตร์ไม่มีการรับรองว่ากรุ๊ปเลือดส่งผลต่อบุคลิกโดยตรง ถึงจะสนุกดีเวลาเล่น แต่ก็ไม่ควรเอามาตัดสินนิสัยกันจริงจังนะ สรุปคือกรุ๊ปเลือดอาจมีแนวโน้มที่ส่งผลต่อโรคบางชนิดได้บ้าง แต่ไม่ได้หมายความว่าแค่เลือด A แล้วจะป่วยแน่ ๆ หรือกรุ๊ป O จะรอดทุกโรค สุขภาพของคุณอยู่ที่พฤติกรรมในชีวิตประจำวันมากกว่า เลือดเป็นแค่ส่วนหนึ่งของร่างกาย ไม่ใช่คำทำนายอนาคตสุขภาพ บางทีสิ่งที่คุณกินหรือพฤติกรรมที่คุณทำอาจสำคัญกว่าสิ่งที่ไหลอยู่ในเส้นเลือดของคุณก็ได้ ขอบคุณที่ฟังจนจบนะครับ ถ้าคุณชอบความรู้แบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามให้กับช่องของเราไว้ด้วยนะครับ